ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิมาบอกวิธีการมัดบ่วงดักหนูแบบนี้ครับ แบบหมุนได้ครับนี่ สังเกตเบิ่งที่หมุนได้ครับ บางคนใส่แบบนี้ครับผม นี่ ใส่แบบกลับทางแบบนี้ครับ นี่ ใส่ง่ายขึ้นครับ สมมุติว่านี่เป็นทางหนูนะครับ นี่ เขาเจ้าจะใส่ประมาณนี้ครับ บางคนใส่แบบนี้ครับผม บางคนก็ใส่แบบนี้ครับ อันนี้เป็นบ่วงเฮ็ดมาจากสายเบรกคาดมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นบ่วงดีดครับ แบบนี้ครับผม วิธีการใส่ก็ง่ายๆ ครับ ยืดออกประมาณนี้ครับผม ประมาณกระป๋องกาแฟเข้าได้ครับ นี่ เดี๋ยวหนูเอาหัวมันเข้าไปแล้ว ขาหน้าหรือว่าท้องมัน ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะดีดปั๊บเลย เรียบร้อยประมาณนี้ครับ บ่ต้องเฮ็ดบ่วงใหญ่ครับผม แค่เฮ็ดอันประมาณหัวหนูซุบเข้าได้ก็พอครับ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการมัดครับบัดนี้ นี่ สำคัญจะขึ้นอยู่กับวิธีการมัดนี่นะครับ เวลาหนูติดนี่ มันจะบ่ได้ขาดง่ายครับ ตัวนี้ครับ ถ้ามัดแบบนี้ ลองมาเบิดทุกวิธีแล้วครับ มีวิธีนี้แหละดีที่สุดครับเนี่ย สำหรับถัก 3 เส้นนะครับเนี่ย อันนี้ลวดถัก 3 เส้นครับเนี่ย ถ้าถัก 4 เส้นมัดแบบใดก็ได้ครับ บ่มีขาดครับผม อันนี้เป็นถัก 3 เส้นครับ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการมัดครับผม เว้าหลายๆ เดี๋ยวสิว่าบ่เฮ็ดจักเทื่ออีกละ เอา ไปเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เจาะรูไว้แล้วครับนี่ เจาะเบอร์ใดวะติ อันดอกสว่านเบอร์ นี่ครับ ดอกสว่านดอกน้อยๆ ครับ 0.03 ครับผม เบอร์มันนะครับ เบอร์ดอกสว่านนะ เจาะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็เจาะไว้แล้วครับนี่ นี่ครับ วิธีการมัดครับบัดนี้ ง่ายๆ ครับผม เอาลวดนะครับ นี่ ลวดนี่สุบเข้าไปครับ สุบเข้าไปในรูนี่ จะโผล่ออกมาประมาณนี้ครับ นี่ แล้วก็เอาไขควงนี้ครับผม ไขควง ขอดตรงท้ายไว้ครับ ขอดท้ายลวดไว้ ขอดแบบใดก็เบิ่งภาพเอาเด้อครับผม ผมก็เว้าบ่เก่งปานใดนะ แต่เว้าถึงว่าดีครับ มัดแบบนี้ ใส่มาแต่น้อยๆ ครับผม บ่วงแบบนี้ ตั้งแต่อายุอยู่ ป.3 ป.4 เนาะครับ หาอยู่หากิน มักหาอยู่หากินแต่น้อยๆ ครับ นี่ มัดให้มันได้แบบนี้ครับ เห็นบ่ นี่ครับ ให้มันเนียนๆ จักหน่อยครับ แล้วเราก็มาสุบใส่ฮูตรงท้ายนี่ครับ นี่ครับผม สุบใส่แบบนี้ครับ อย่าให้มันดีดเร็วเกินไปครับ ประมาณนี้ครับ มันหมุนได้พร้อมครับนี่ เห็นบ่ หมุนได้พร้อม เกิดว่าเราพกไปหลายๆ อันเสีย มันเอียงซ้ายเอียงขวา เราก็หมุนปรับเอาได้ครับ บางคนก็ใส่แบบนี้ครับผม นี่ บางคนก็ใส่แบบนี้ บางคนก็ใส่ง่วมลงแบบนี้ครับ แต่สำหรับผม ผมก็ใส่แบบนี้นะครับนี่ ใส่ง่วมลงแบบนี้แหละ บางคนเขาเจ้าว่าติดดีครับ ใส่แบบนี้ มันก็แล้วแต่คนถนัดเนาะครับ แต่ว่าผมนี่ถนัดแบบนี้ ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม วิธีการมัดแบบง่ายๆ ครับ บ่วงดักหนูครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับผม